ศีลบำรุงสมาธิ สมาธิบำรุงปัญญา การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทานทั้งปวง ผู้ใดชอบธรรมผู้นั้นเจริญ ผู้ใดเกลียดธรรมผู้นั้นเป็นผู้เสื่อม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับพระนิพพานนะครับผม วันนี้ผมมีเรื่องเล่าดีๆจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับผมนะการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะครับผมนะการวิปัสสนาการทำวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไรกันครับ และมุ่งผลประโยชน์ด้านใดบ้างนะครับ ในที่ไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม แล้วเรามาเริ่มฟังกันเลยนะครับผม ใครเจริญวิปัสสนากรรมฐานโดยต่อเนื่องนะครับ สร้างความดีให้ติดต่อกันนะครับผมนะสร้างความดีถูกตัวบุคคลนะครับผมนะคนนั้นจะได้รับผลดีครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะไม่ต้องรอถึงชาติหน้านะครับผมนะกรรมฐานทำให้เดินทางถูกต้องนะครับผมทำคนให้บรรลุมรรคผลนิพพานนะครับผมนี่ครับสุดยอดนะครับ เป็นประโยชน์สามารถป้องกันอบายภูมิได้นะครับ เป็นปัจจัยให้ได้พบมรรคผลนิพพานในชาติต่อไปนะครับผมทำให้กิเลสคือราคะ โลภะ โทสะ โมหะนะครับ ให้เบาบางลงนะครับผมทำให้มีใจสุขุมเยือกเย็นนะครับทำให้เป็นผู้มีสติรอบคอบนะครับผมทำให้ความจำดีขึ้นนะครับ นี่ก็บอกไว้อยู่แล้วนะครับทำให้ความจำดีขึ้นนะครับผมนะทำให้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆหายไปนะครับผมนะทำให้ความเชื่อความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยดียิ่งขึ้นนะครับนะฮะผมจะบอกนะครับท่านผู้ชมฮะการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับทำให้ความจำดีขึ้นได้แน่นอนนะครับนะครับผมนี่รับประกันเลยนะครับผมนะ แล้ว สรุปแล้วก็คือนะครับท่านผู้ชมฮะการทำวิปัสสนากรรมฐานนะฮะก็คือการทำสมาธิของเรานี่เองนะครับผมนะ พระพุทธเจ้าก็ ทรงตรัสไว้แล้วนะฮะว่าสมาธินะครับ นะ สามารถ ทำให้เราเกิดสติปัญญาที่ นะครับ อาจจะไปได้นะครับ สติปัญญาอาจจะไปได้สูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับไม่มีสิ้นสุดนั่นเองนะครับผมนะ วันนี้สำหรับผมนะ ก็มาเล่าให้ฟังเรื่อง วิปัสสนากรรมฐานนะครับผมการทำสมาธินะครับเป็นเช่นไรนะครับผม นะ วันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ